เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ Line แอดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
มันจะเป็นมันเป็นปัญหาให้ว่าให้ว่าตีกันตีเอาน่ะไปแต่แต่สุเทียกันฟันเห็นเข้ามาเกี่ยวมันสิมีเก่า
มีเก้าบัดนี้พ่อดาวตีเป็นเก้าหยังงวดนี่เอ้า
เออ ตีเป็นเก่าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เพราะว่ามันมีหน้าหน้ามันมีส่วน
อืม
เออหน้ามันจะมีส่วน
เก้าหนึ่ง
อ่า ครับผัวกับเมียที่นอนน้ำกันก็ผัวติดตายไปแล้วก็ก็เลยตีมาสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์
อ่า
สี่ศูนย์
อ่า
สี่หนึ่ง
อ่า
สี่ศูนย์
แต่ว่าเคยเคยฝันว่าตาหนุ่ยตกกาอยู่นี่อยู่นี่
จ้า
ตาบักเงงวดนั้นมันมันออกตะกร้ามันออก มันออกสี่หนึ่งหรือสี่ศูนย์นี่แหละ
อืมอืม
เข่าอยู่นี่
คันฝันแบบนี้
ฝัน
คิดว่าตะกร้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนั่นบ่
อ่า อ่าอ่าตะกร้ามันเป็นสี่เหลี่ยม
อื ม
ก็เลยตาก็
วิธีคนเฮาสิฝันบ่คือกันตีบ่คือกันเด้อพี่น้อง
เออ ตะกร้าตาเงี้ยเงี้ยนี่ให้เป็นให้เพื่อถ่ายหมู่นี่แหละ
จ้า
ก็เลยตีว่ามันตีสี่หนึ่งให้สี่ศูนย์นี่แหละสี่ศูนย์เนี่ยมันสี่ศูนย์เนาะ
สี่ศูนย์
เออยันยันมันสี่ศูนย์นั่นนี่แหละนี่แหละฝันฝันเสียแรก
อืม
ฝันไปเข้ามาเกี่ยวสิผัวกับเมียนอนนำกันผู้ผู้ผัวเพิ่นตายแล้ว แต่ว่าเมียเพิ่นก็ยังอยู่เสมอเนี่ยเพิ่นนอนอยู่นำกันบัดนี้ก็เลยตีสี่ศูนย์ที่ก็เข้ากันกับตะกร้าคือเขาเลยเพราะว่าเมื่อไปลูกเพิ่นคาดไว้ดีๆแล้วจังไดยังเพิ่นสิตกกาแล้วตัวตัวจังไดไปมือไปลูกพอ
อืม
พอประมาณห่วงเม็ดห่วงเม็ดเน่าเม็ดนี่แหละสิไปว่านก้าใส่เสร็จเลย
อืมไปรูปเบิ่งว่ามันนั่นบ้านได้ไป
สิเออสิว่านใส่หมหันล่ะอันนี้ก็เลยตีเรื่องนี้
ฝันแต่เมื่อใดครับ
ว่ามันที่ยี่สิบเนี่ยนะ
ประมาณวันที่ยี่สิบ
เออยี่สิบยี่สิบนี่นี่นี่เป็นก้อนยี่สิบ
วันพระบ่
วันนี้วันที่ยี่สิบ
วันพระเนาะวันใด
มื้อนี้มันมีมื้อนี้เท่าไหร่ก่อน
มื้อนี้ยี่สิบสาม
วันนี้ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบวันจันทร์
วันที่ยี่สิบฝัน อันนี้อันฝันอันที่ไปท่องเที่ยวนี่ฝันก่อนที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบฝันว่ากล้วยไรส้นกัน
อ่า
อืม
กล้วยเธอไงไรส้นกล้วยหน่อยกล้วยเท้านี่ไรกันบัดนี้มันเป็นไล่เป็นแลนเขาใต้รางมาเยบู
จ้า
แลนเขาใต้รางมาเยบูไปซิด
ไปซ่อนกันอยู่ใต้ใต้ทุนบ้านหลังนั่น
อืม
เออบัดนี้กล้วยใหญ่สิทธิ์จนว่าใส่ออกช่องไรบัดนี้เจ้าของกล้วยใหญ่เลยว่าโอ้ยมันบ่เป็นตายั่งดอกเว้ยว่าซั่นว่าก็เลยค้อนตีมันตายซึมก็เลยได้ปาด
อย่าบอกได้ว่าปาดเนื้ออยู่ใต้ถุนบ้านหลังนั้น
จักปาดแท้ๆแต่ว่าปาดเลยล่ะ ปาดเนี่ยกล้วยตัวที่ถือส้น
บ้านเลขที่หยัง
ตัวที่สองสอง
นานสองสอง
บ้านเลขที่สองสอง อืม
มันไปซ่อนกันตายอยู่ใต้ใต้ถุนบ้านบ้านเลขที่สองสอง
อ่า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 
ชัดเจนเลยพี่น้อง
กล้วยกล้วยถบุญมีดิกล้วยตัวมันตาย
มันบ่อยากให้เขียนสีน้ำเงิน
ฟัน
มันอยากให้เขียนสีแดง
อ่า
เขียนสีน้ำเงินเขียนบ่ออก
กล้วยถบุญมีปันที่ถบุญมีสองหนึ่งเหมือนนี่
อืม บ่
อ่า
ควายพ่อใหญ่บุญมีไปตายอยู่ไปตายอยู่ใต้ถุนบ้านบ้านเลขที่สองสอง
อ่าตัว อ่า
เออ
สองหนึ่งสองสองบอก
เลขบ้าน
เออมันนี่เมื่อคืนนี่มาฝันว่า ได้เข่าหลายหลาย
นั่น
เขียนเขียนเลขไว้บ่
ย่ายนี่ตาก บอบ่ได้เขียนนี่ไม่ต้องฝันไว้ทำไมล่ะย่ายนี่ไปตากเขาไปทรายเขารถเกี่ยวเขาได้เขาเจ้าก็ได้ร้อยถุงเขาเหนียวก็ได้ร้อยถุงเนี่ยฝันเป็นปัญหาจริงๆแหละคือมันเลขเขาแล้วคือมันคือมันเลขฝันจังสี่กับว่าหูคือกัน
คือฝันดี
อืมส่วนมากบ่แม่นเลขเข้าบ่นะ
ข้าวเจ้าก็ได้ร้อยถุงข้าวเหนียวก็ร้อยถุงก็ตีง่ายแท้ตีศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์แล้ว
อ่าตี
น้อยลุงเฮง
เรื่องว่าประควางตีเอาบ่เป็นอันนั้นเว้าเรื่องฝันฝันได้คู่งวดได้ว่าเรื่องเลขนะตีเอาบ่เป็นเรื่องฝันฝันได้คู่งวด
เอาก็สิเขียนให้ FC ตีเด้อข้าวเจ้าร้อยข้าวเหนียวร้อย
อืม
เออ
มีแต่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์
กับหนึ่งศูนย์นั่นแหละ
มีเท่านั้น
มันตีหลายมันก็หลายนะ
อันนี้เขาไหมเนาะ
เออ
อันนี้ก็เขา
ว่าเขาเฮาคือได้หลายแต่ว่าซั่น
กตีได้หนึ่งศูนย์
เอาเจ้าฝันเมื่อคืนนี่เด้นี่
กับศูนย์ศูนย์แค่นี้แล้วเฮ้ยพอพอดาวสิตีได้หลายก็นั่น
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ว่าบ่ตีบ่ตีใส่บ่ตีบ่ตีใส่เลขเลยฝันฝัน
โอ้ที่มาเลขเขาแล้ว
ตรงที่ว่าเลขเขาแล้ว
เอา
บ่
ให้พ่อแม่พี่น้อง
ที่
FC พิจารณาเด้อค่ะ
ที่ว่าฝันว่าได้เขาเขาเจ้าร้อยถุงเขาเหนียวร้อยถุงนี่บ่ได้ตีใส่เลขแต่ว่าเพียงแต่ว่าตีใส่ว่าเลขเขาตอนนั้น
อืม ที่คิดแต่ว่าเลขเข้า
เออเลขเขา
ก็ฝันว่าควายไปส้นกันตายอยู่ใต้ทุนบ้านบ้านเลขที่สองสอง
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเจ้าของควายอยู่บ้านเลขที่สองหนึ่ง
อ่า สิสองอยู่
บ้านเลขที่นี่สิมีสองอันแม่นบ่ครับ
เออที่สองเสือ
สองหนึ่งกับสองสอง
เออ
เอามีซ้ำนี่มันบ่ค่ะ
เออที่ทำไง
หลายนาทีแล้วยามเพิ่นว่า
อืม
อ้าว
นั่นให้เบิ่งแท้ว่าสิว่า
พอดาวเด้อค่ะเพิ่นปันเป้างวดเพิ่นตีออกมา มีเก้าหนึ่งมีสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งแต่ว่าควายไปส้นกันตายอยู่ใต้ทุนบ้านบ้านเลขที่สองสองเจ้าของควายน่ะอยู่บ้านเลขที่สองหนึ่งเฮียนติดกัน
เออเนี่ยติดกัน
บัดนี้พ่อดาวฝันว่าได้เขาเขาเจ้าร้อยกระสอบเขาวเหนียวร้อยกระสอบนนทิยาตีให้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ตัดลงมาจะเป็นหนึ่งศูนย์กับศูนย์ศูนย์พ่อแม่พี่น้อง FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะพ่อดาวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ตีเพิ่นคิดว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วนะคะ เขียนเลขไว้มีสองสองกับเก้าหนึ่งกับสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งในบ่ที่ฝันว่าได้เขาย่างละร้อยสอบ
อ่าใช่เลยใช่เลย
เอาในนี่มันต้องมีเลขเข้าด้วยสนะ
ก็นั่นแหละ
เนาะ
จักสิชุดใดเนาะ
แต่กันต้องล่อมือละมือวัดมือมือสุดท้ายเลย
มือสุดท้ายให้หนูมาสัมภาษณ์โค้งสุดท้ายแมันบ่
โค้งสุดท้ายอีกกันบ่ครับ
เออห้องสุดท้ายมือเด็กออกเลยล่ะ
อ๋อเพิ่นคิดว่าเลขในนี่ต้องมีเข่านะคะ
อืม
พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโค้งสุดท้ายห้าฝันเห็นสามตัวแดงจึ้งครึ่งให้สัมภาษณ์ได้เด้อ
เออมาเลยโอเค
ด่านตลาดมาหอดบ้านปันบ้านปัน
โอ้มางวดว่าหันเนี่ยแทนที่สิมาแวะกันฝันเจียว
อืม
ฝันเจียวจะคว้างคักๆเออ
แวะอีหยังมือเลขออกเห็นรถแปลกๆไหม รถเป็นคนพาขึ้นหลังคารถหนูก็ไปท้ายรถคันนั้นน่ะทะเบียนหนึ่งเจ็ดสี่น่ะเขาเจ้าตัดซื้อเขาเจ้ายังซื้อซื้อหกกับสามกับ
แทนที่จะมาเสียงกันว่าฝันเจียวฝันเจียวนนทิยาครับ
อืม
พันเจ้านนทิยาบ่ต้องไปซื้อหยังเด้อพี่น้องซื้อเลขรถล่ะหนึ่งสี่
ซื้อเลขรถเลย อืม
ซื้ออายุมันก็บ่ออกไปออกแต่เลขรถไอ้น้องนุ่นฝันว่าคอยอันฝันว่าแม่ตายไปซื้ออายุแม่บ่ออกไปออกเลขรถแม่ครับซื้อหมูหนึ่งสี่นะ
ว่า ว่า ยืนสี่ถุงเขาไว้นี่ละ
อืมอ่า
ถุงเขาก็ตีหนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นแหละ
นะคะ พิจารณาเด้อพอดาวเขียนเลขไว้มีสองสองมีเก้าหนึ่งมีสี่ศูนย์มีสี่หนึ่งเขียนไว้แล้วฝันว่าได้เข่าเจ้าร้อยกระสอบเขาเหนียวร้อยกระสอบนะคะนะคะ
ก็หนึ่งเจ็ด
FC พิจารณาสุกๆมันๆเฮงๆปังๆนะคะ
เก้าหนึ่ง
ไป
ว่ามัน.